ครับเป็นยังไงครับตอนเนี้ย
หัวใจเหรอคะปกติดีค่ะโอเค
เออที่มี
มีคนจีบมีอะไรยังไงบ้างไหมคะ
มีคนจีบก็ไม่นะคะอ๋อค่ะ
อืม ที่มีข่าวตอนนี้ล่ะครับกับพี่เขา
พี่คนไหนอะคะ
นะ
พี่เป้พี่เป้
<chuckles> เออ <chuckles>
<laughs> ไม่มีนานแล้วอันนี้นานแล้วนะคะ
อือฮึแล้วเป็นยังไง
เนาะ ไม่ได้เป็นยังไงอะก็เป็นเพื่อนกันค่ะเป็นรุ่นพี่รู้จักกันมานานนานนมแล้วค่ะ
อือฮึ อือฮึ
ก็เป็นเหมือนเดิมค่ะก็เป็นก็รู้จักกันค่ะเป็นเพื่อนกันค่ะ
เหมือนเดิมคือ
อืมเขาไม่ได้มีมาจีบมาอะไรเราเนาะ
โอ้ไม่เลยค่ะไม่ค่ะ
อืมมีเจอกันบ่อยไหมคะช่วงนี้ยังเจอกันไหม
อืมก็ไม่ได้เจอนะคะเพราะว่างานเห็นพี่เขาก็งานยุ่งๆเหมือนกันนะคะก็แต่ก็ไม่ได้นัดเจออะไรก็มีแบบถามสารทุกข์สุขดิบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ปกติทั่วไปค่ะ
อ๋อมีพูดคุยกันบ้างใช่ไหม
ก็มีบ้างค่ะตามประสาคนรู้จักก็มีบ้างนิดหน่อยค่ะ
อือฮึ
รู้จักกันมานานเท่าไหร่แล้วคะแบบรู้จักได้ยังไงอะไรยังไง
โอ้นั่นสิจำไม่ได้หลายปีนะคะประมาณ4-5ปีจำไม่ได้เหมือนกันว่ารู้จักกันยังไงเหมือนกันน่ะค่ะ อืมเหมือนอาจจะเคยทำงานแล้วบังเอิญเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าเหมือนตอนนี้พี่เขาก็โสดเราก็โสดมีแบบคุยอะไรมาก
เออ
อ๋อ
ขึ้นไหม
อืมไม่นะคะ ไม่ค่ะ
มี เครียดไหมครับเพราะว่ามันมีกระแสแบบนี้เพราะว่าพี่เหมือนเป็นช่วงที่พี่เขาโสดด้วยแล้วโดนจับคู่อะ
อ๋อก็ไม่เครียดนะคะก็เห็นเขาก็โดนจับพูดหลายคนเลยเหมือนกันนะคะก็เลยไม่เครียดค่ะไม่เป็นไร <laughs> ค่ะ
เออ อืม
โอกาสพัฒนามีไหมคะ
แสดงว่า เออ
โอกาสพัฒนาเหรอคะโอ้พัฒนาไม่ถ้าพัฒนาคงพัฒนาไปนานแล้วเนาะรู้จักกันมาตั้ง4-5ปีแล้วก็ไม่คงไม่อะค่ะก็เป็นแค่เนี้ยค่ะ
อือฮึ มี มีพูดคุยกับพี่เขาไหมว่าประเด็นนี้ว่าเออเราโดนจับคู่กัน
เออคือวันนั้นที่ไปทานก็คือมีเจอพี่นักข่าวก็เลยคาดหวังไว้แล้วว่าน่าจะมีอะไรแบบเนี้ยค่ะน่าจะมีคนแบบน่าจะมีข่าวแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วค่ะ
อ๋อแต่รู้ก่อนหน้านี้แล้วว่าเจอนักข่าวใช่ไหมครับ
พอดีพี่เขาอยู่โต๊ะข้างๆแล้วพี่เป้เขาก็รู้จัก
อื
พี่นักข่าวพอดีค่ะเขาก็เลยแบบค่ะ
ม
ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะเป็นข่าวออกมา
ก็เลย
ใช่แต่ก็คือไปสวัสดีพี่เขาแต่ก็บอกว่าไม่มีอะไรมาทานข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ลงไปลงค่ะ
อือฮึ
อย่างนี้จะมีระวังตัวมากขึ้นไหมคะเวลาแบบไปกินข้าวกับพี่เขาหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ไม่นะคะเฉยๆค่ะเพราะว่าก็ไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วค่ะแต่ไม่ได้เจอกันเลยค่ะก็เลย
อืม อืม
ปกติไปกันสองต่อสองบ่อยไหมคะ
อ๋อไม่นะคะ
อือฮึ
ไม่ค่อยค่ะบังเอิญวันนั้นอยู่ไปที่ทองหล่อพอดีค่ะแล้วก็เจอแบบบังเอิญ LINE คุยกันมันเป็นความบังเอิญทุกอย่างบังเอิญมากเลยก็เลยบังเอิญเจอกันนะคะปกติไม่ได้ไปเจอไม่ค่อยได้เจอกันนอกจากบังเอิญทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เจอล่าสุดเมื่อไหร่คะ
โอ้ตอนนั้นแหละค่ะ
อืม
นานแล้วเหมือนกันนะคะ <chuckles>
แต่ว่าหลังๆนี้ก็ไม่ได้เจอใช่ไหม
ไม่ได้เจอเลยค่ะไม่ได้เจอ
หลังๆนี้ก็คือคุย
ก็มีบ้างนิดหน่อยค่ะนิดๆหน่อยๆค่ะสารทุกข์สุขดิบอะไรอย่างเงี้ยแบบเอ๊ะเป็นไงบ้างสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
มีคุย
อืมสเปคไหมครับพี่เขา
ค่ะ
สเปคไหม
สเปคเราปะ
สเปคเราไหม
อ๋อเขาเป็นสเปคเราหรือเปล่าเหรอคะ
หมายถึงว่าเราชอบหมายถึงว่า
ใช่ สไตล์แบบนั้นหรือ
ชอบคนเออสไตล์
เออ
เปล่าสไตล์แบบ
แบบนั้น
แบบเขาหรือเปล่าแบบถ้าให้เป็นแฟนเราขอโทษถ้าให้เป็นแฟนได้
พี่เป้
<laughs> อุ้ยแรง
ไหม ติดติดติด
เออ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ อืมก็
โอเคไหมครับถ้าเป็นนั้น
ก็ ก็ถ้าสมมติเกิด ไม่รู้เหมือนกันนะคะคนไม่มีสเปคค่ะแต่ว่า
อืม
ถามว่าจะพี่เขาก็เป็นคนที่ดีนะคะแค่แต่ถ้าอย่างที่บอกไปถ้าสมมติจะเป็นแฟนกันอะไรกันคงเป็นไปตั้งนานแล้วเนาะค่ะก็
แต่สไตล์ที่เราชอบไหมแบบนั้น
ไม่มีอะไร
เซอร์เซอร์
แบบ